สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เรามาซ่อมพัดลมกัน พัดลมตัวนี้ เดี๋ยวให้ช่างลองให้ดู นะคะ เปิดไม่ติด เนาะ เปิดไม่ติดเมื่อกี้ช่างกดเกียร์3เลยมันก็ ไม่หมุนค่ะคือมัน มอเตอร์ใช้ได้แต่ว่า น่าจะเป็นที่บูชที่แกนจ้ะ เดี๋ยวเรามา ดูการเปลี่ยนบูชพัดลม แล้วก็เปลี่ยนแกนพัดลมกันเนาะ มาดูกันยาวๆเลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ดูคลิปแล้วไม่เข้าใจตรงไหน อยากสอบถามมาได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้จ้ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ จะดูวิธีการถอด มีน็อตกี่ตัว น็อตอยู่ตรงไหนบ้างค่ะ อยากให้ซ่อมพัดลมยี่ห้อไหน รุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ วิธีการถอด ก็มีบอก ทำตามที่ช่างทำเลยนะคะ มันจะเป็น step ของมันเลย คนเพิ่งหัดฝึกซ่อมอย่างเงี้ย แค่ถอดอ่ะ เราก็ยังถอดไม่ได้เลย วันนี้เราจะสอนกันยาวๆเลย จน เสร็จแล้วก็ลองให้ดู เราจะริมออก นี่ค่ะเห็นแกนไหม เราต้องเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกน วิธีการถอดบูท
กระดาษมาลอง เกียร์ตรงนี้
ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ ช่องได้ทำคลิป ใหม่ออกมาเรื่อยๆค่ะ
จะยาวเลย
มีบูทใหม่
เราก็ใส่กลับด้านมาด้วย สั้นมายาวแต่ว่าเราก็เอา ด้านยาวเนี่ยคว่ำลง
อ๋อ มันจะมีสั้นมียาวอะค่ะที่บูทอะปากบูท ก็เป็นบูทอีกตัวนึง
ตัวนี้ก็เหมือนกันสั้นไม่ยาว แต่เราเอาในความนะ
เดี๋ยวให้พี่หยิบขึ้นมาให้ดูใหม่นะคะตัวบูทอะค่ะ ต่ออีกทีเอา เนี่ยค่ะเห็นไหม
สั้นไม่ยาว
เอาตัวที่
ถ้าเราใส่ด้านนี้มันจะสูง
ถ้าใส่อันนี้มันจะสูงนะคะต้องเอาด้านที่ มันยาวค่ะ เห็นไหม ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ จะเข้ามาตอบให้ค่ะ ตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ
เสร็จแล้ว ตัวนี้จะไม่ยานปู ทำฝั่งไว้นะ ไม่ลง อุปสรรค
ต้องขอโทษขออภัยเสียงรถด้วยนะคะ ร้านตั้งอยู่ริมถนนนะคะ ก็จะมีเสียงรถต้องขอโทษกันทุกคลิปเลย ปิดฝาครอบบูท แกน เดี๋ยวเรามาดูเปลี่ยนแกนกันบูทเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองฝั่ง
ระยะไว้
เราต้องวัดระยะไว้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาแกนใหม่มาใส่ เราจะได้รู้ว่า เราต้องตอกแกนใหม่เข้าไปประมาณไหน ดูหัวดูท้ายด้วยนะคะ ตีออกเลยค่ะ ค่ะ ออกแล้วค่ะ ใช้ไขควงส่ง ออก โอเค อันนี้แกนใหม่ค่ะแกนใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็วัดตัวที่เราวัดเมื่อกี้ ซึ่งตัววัดใช้อะไรวัดก็ได้ค่ะ วัดแค่ให้มันเท่ากับ ของเดิม ต้องเท่ากันนะคะ เกินกันก็ไม่ได้เพราะไม่งั้นมันจะเกลียวมันจะไม่ได้เนี่ยค่ะเห็นไหมที่เราวัดไว้เมื่อกี้เนาะ เนี่ยค่ะไหมคะ เราต้องใส่ให้ครบนะคะ มีอะไรเราถอดอะไรออกบ้างเราก็ต้องใส่ที่ตำแหน่งเดิม ทั้งหมด
การล้าง
นี่คือการเราก็ทำความสะอาด ล้างอะไรคะช่างอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
แหวน
ล้างแหวนรอง แกน
แหวนแกนแหวน
อ๋อแหวนแกนแหวนบูท
หน้าบูท
ขออภัยเสียงรถอีกครั้งนะคะขอโทษขออภัยจริงๆค่ะ เนี่ยเนาะ ก็หาผ้ามาสักผืนนึงอันนี้คือผ้าของช่างผ้าจริง เพราะว่ามันดำ เอาน้ำมันใส่แล้วเราก็ขยี้ขยี้มันก็จะสะอาดขึ้นนะคะ นี่ อันนี้คือยังไม่ล้างขอดูหน่อยค่ะ อันนี้คือยังไม่ล้างเนาะ เป็นแบบอะไรชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเอาล้างแล้วมันก็จะสะอาด มันจะมีฝุ่นมีคราบ มาดูการประกอบกันค่ะเสร็จแล้ว แกนก็เสร็จแล้ว ดูกันยาวๆเลยนะคะ
ดูว่ามันมีช่องว่างนะมันหลุนเยอะ
ดูว่ามีช่องว่างไหม
แสดงว่ามันขยับ ต้องเสริมแหวน
ต้องเสริมแหวนเข้าไปอีกค่ะถ้าอย่างนี้ไม่ได้ถ้าเราเช็คดูแล้วอย่างนี้คือไม่ได้นะคะต้องเสริมแหวนเข้าไปอีก มันจะต้องตึงเลยใช่ไหมคะช่าง
ประมาณนั้นครับใกล้เคียง
เราจะตึงมากก็ไม่ได้ค่ะ
ใกล้เคียง
หมุนไม่ได้
ใกล้เคียง เพราะว่าถ้ามันแบบนี้มันไม่ได้ เราก็จะมี แหวนตัวนี้
เสริมแหวนตัวนี้นะคะตัวที่เราล้างกันเมื่อกี้แหละ
ถ้ามัน
แต่นี่คือตัวใหม่ค่ะ
เยอะก็เสริมแหวนหนาถ้ามันน้อยก็เสริมแหวนบางตัวนี้แหวนบาง
ถ้ามันเยอะเราก็เสริมแหวนหนาคือสีแดงนะคะ แต่ถ้ามันน้อยเราก็เสริมแหวนบาง คือสีขาวมันจะบางจะหนากว่ากัน ค่ะ ประกอบเข้าไป แล้วลองดึงดูอีกทีอันนี้คือได้ยังคะ
ได้แล้วครับ
อันนี้คือได้แล้วนะคะนี่ค่ะ มันไม่เท่าเมื่อกี้ ที่เราเห็นกันเนาะ วิธีประกอบเดี๋ยวเราประกอบแล้วมาลองกัน เราดูกันยาวๆคลิปเดียวยาวๆไปเลย หมดแล้วนะคะ ยังไม่ได้ใส่ใบ เราก็ต้องลองก่อน เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องถอดอีก เมื่อกี้ช่างลองไปให้ดูแล้วนิดนึงก็หมดแล้วใช้ได้แล้วค่ะ เราจะประกอบ อันนี้คือการ
ใส่
ใส่อะไรคะ
สลักคืนครับ สลักลิ่มคืน
ใส่สลักลิ่มที่เราตีออกเมื่อกี้ละค่ะ ให้พอดีนะคะ เท่าที่เราถอดออก ดูจากสายตาก็ได้ค่ะ ให้มันอยู่กึ่งกลาง ประกอบใบแล้วค่ะ หมดแล้วนี่เราลองเลยได้ยินเสียงไหมคะเกียร์3เสร็จแล้วใครที่ดูมาจนถึงก็ ท้ายคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราค่ะเราก็จะทำคลิป ซ่อม นู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นซ่อม อย่างที่ ทุกคนอยากให้ซ่อมก็คอมเมนต์มาได้นะคะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ